ค่ะนี่เขากำลังตัดเลยเด้อค่ะ ต้นเขาจะเอิ้นต้นผักอีตูผีบ่ กำลังจัดเลี้ยง สวัสดีค่ะพ้อกันแล้วเด้อค่ะมื้อนี้กับอีสานบ้านสวนมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเยาะกุ้งค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่เขื่อนลำปาวค่ะน่าจะเป็นช่วงท้ายๆเขื่อนนะคะเฮาจะมาเฮ็ดเยาะกุ้งลงไว้เพื่อจะมากินตอนที่หน้าร้อนหน้าหยังค่ะ ลงไว้แป๊บเดียวเฮาลงไว้โดนมันสิปลาสิเฒ่าอะค่ะปะค่ะเฮาไปตัดไม้ลงซอยกันค่ะปะค่ะปะปะปะลูกปะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
ค่ะนี่เด้อค่ะต้น วัชพืชที่เฮามาเอาค่ะ จะอยู่ในป่ายูคาเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าแพงเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะเบิ่งได้ค่ะหกๆค่ะแม่นเบิดค่ะกุ้งมักต้นแบบนี้ค่ะเพิ่นว่าถ้าตัดต้นอันนี้เข้าไปน่ะมันจะอยู่ดีไหมค่ะกุ้งมันมักต้นอันนี้ว่าซั่นนี่ตาจงก็ตัดอยู่ข้างในเด้อค่ะ นี่ตาจงหอบออกมาแล้วเฮามัดได้ 4-5 โคนแล้ว หลังจากเฮาตัดแล้วแล้วเด้อค่ะเฮาก็จะมัด ให้มันเป็นโคนแบบนั้นนะคะ เพื่อแบบว่ายามเฮาเอาลง แล้วเฮาเอาขึ้นน่ะ มันจะได้เอาขึ้นง่ายๆจ้ะมันจะบ่ได้ เป็นข้างหยิงคิงหยิงข้างหยาง เดี๋ยวมันจะได้เป็นก้อนไผก้อนมันนะคะ บ่ต้องเฮ็ดมัดใหญ่มัดใหญ่มันเฮ็ดยาก เก็บมือค่ะเก็บมือค่ะ เฮาได้หลายเลยเด้อค่ะเฮาพอแล้วเหลือแต่ เฮาสิมัด มันเอาขึ้นยากเสียโลดเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ของอ้ายอันนั้นแล้วเอามาลงมันเป็นต้นเป็นเนาะ ต้นเป็นแล้วอัน ดอกมันยังคูลงหันไหม ก็อันเดียวกันนี่แหละแต่ว่าของเราอันเป็นต้นเป็นไหมมันเลยมีทั้งใบทั้งอันนั้นไหม เออกันที่เป็นต้นเป็นหลายกว่าไหมตอนนี้เขากำลังอ่อน เอาผ้าแงงเขียวลงแล้วค่ะ เอาไปเฮ็ดเป็นเยาะไว้นะคะพี่มาหาพี่มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่พระซื้อพี่ก็ลูก นี่นะคะตัวที่เขามัดแล้วเขาก็แบกลงมาแล้วค่ะนี่เรียบร้อยแล้ว เขาจะเอาลงไปใส่เยาะกุ้ง มากวนหนาด่างซื้อได้นั่น นี่นะคะ เรากำลังจะสากหลักกันแล้ว ฟังนู้นไกลๆนั่นเพิ่นมาหาป่าเด้อค่ะนู่นค่ะตอนนี้เขากำลังเอาลงแล้วเด้อค่ะนั่นค่ะ อาสาสมัครเขาลงไปแล้ว นี่เด้อค่ะหอบลงไปแล้ว กำลังจัดเลี้ยง เขาจะปูผ้าเขียวข้างล่างก่อนเด้อค่ะแล้วก็เอาไม้ ที่เขามัดแล้วเอาไปใส่ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็มาเอาได้แล้วค่ะ จะเฮ็ดอีกเยาะหนึ่งเด้อค่ะที่ฟังที่ อันนี้ว่าจะเฮ็ดเยาะปลาค่ะ ที่นิ้วน้องจะไปน้ำได้ลูก ค่ะเสร็จไปแล้วเด้อค่ะสำหรับคลิปเฮ็ดเยาะกุ้งเขาเดี๋ยวจังไดเขาจะพาลงไปเบิ่งอีกรอบนึงเพราะเขาจะได้เฮ็ดเยาะปลาอีกรอบนึง แล้วค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันตำฮวงก้อยกุ้งต้มปลาค่ะ ที่ลงไปเอาตะกี้นี่ค่ะ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจอีสานบ้านสวนแล้วก็ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ